โอ้โห ห่อไว้ตั้งหลายวันยังไม่ได้ลงมือทอดเลยจ้า <laughs> มาแล้วมาแล้วจากคลิปทอดมาแล้วเด้อ จะบอกว่าแม่จ๋าลงคลิปม้วนปอเปี๊ยะพันปอห่อปอเปี๊ยะไว้ตั้งหลายวันแล้วยังไม่ได้ทำคลิปทอด ยังไม่เห็นตอนทอดเลยนะคะ วันนี้แม่จ๋าก็เอาคลิปที่ทอดปอเปี๊ยะนะคะ มาลงให้แล้วเด้อจ้านะคะ ห่างกันหลายวันนิดนึงนะ แต่ในความเป็นจริงแล้วทำในวันเดียวเด้อจ้าเด้อมาแล้วมาแล้วคลิปทอดปอเปี๊ยะจ้านะคะ ทุกคนเรามาทอดปอเปี๊ยะกันนะคะ ที่แม่จ๋าได้ห่อไว้นะคะ ตอน ที่มีแขกมาเยี่ยมบ้านนะคะ มีครอบครัวลูกชายมาเยี่ยมบ้านก็ทำปอเปี๊ยะนะคะต้อนรับนะคะก็เลยนะคะได้ทำคลิปไว้ด้วยนะคะ แต่ว่าก็ทยอยลงนะคะ <laughs> คลิป ห่อปอเปี๊ยะนะคะทำลงไปแล้วนะคะ หลายวันก่อนนะคะ แต่นี้คลิปทอดนะคะ ปกติทำในวันเดียว แต่ว่าขยักไว้เอามาลงอีกวันนึง แต่ทิ้งช่วงห่างไปนิดนึงจ้า เราก็มานะคะ เดี๋ยวทุกคนจะถามว่าเอ๊ะแม่จ๋าห่อปอเปี๊ยะไม่ทอดเหรอนะคะ ทอดแล้วทอดแล้วมาดูมาดูแล้วกระจองงองกระจองงอง มาค่ะเราก็มาทอดปอเปี๊ยะกันแม่จ๋าจะชอบใช้เป็นหม้อนะคะ ชอบใช้เป็นหม้อนะคะ ในการทอดและชอบใส่น้ำมันเยอะๆนะคะ ให้แบบว่าคือไม่ให้เขาแบบว่าติดก้นหม้อนะคะ แม่จ๋าจะชอบแบบนี้ก็แล้วแต่สูตรใครสูตรมันเนาะนะคะ สูตรใครสูตรมัน สูตรฉันก็ทำแบบนี้ สูตรเจ้าแบบไหน สูตรฉันแล้วก็ทำแบบนี้ <laughs> นะคะ ก็ทอดไปเรื่อยๆค่ะทุกคนแต่ก็ไม่แบบว่า นานมากมายอะไรนะคะ เพราะว่าข้างในเขาสุกแล้วนะคะ ไส้ข้างในเขาสุกอยู่แล้วนะคะ เราผัดไส้เขามาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ก็เพียงแค่เอามาทอดให้เขามีความเหลืองๆนะคะ ให้แผ่นแป้งเขาสุกหน่อยนะคะ แต่ว่าด้านในนะคะเขาสุกของเขาอยู่แล้วนะคะ แล้วอย่างที่ <laughs> นะคะ อย่างที่เราพูดกันไว้ตั้งแต่คลิปห่อปอเปี๊ยะทุกคนตายแล้วนะคะ คลิป ปอเปี๊ยะแม่จ๋านะคะปอเปี๊ยะแม่จ๋าคลิปนี้นะคะ ทุกคนลืมใส่วุ้นเส้นเด้อ <laughs> กินได้เหมือ้นกันเอาสุดท้ายเราก็ห่อเสร็จแล้วนะคะใส่
นี่เสร็จแล ว ทอดเสร็จแล้วจ้านะคะ ประมาณนี้เลย
ไส้ ใส่เส้นวุ้นเส้นหรือไม่ใส่ก็อร่อยคือเก่าละจ้านะคะทอดเสร็จแล้วจ้าหน้าตาก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปใส่
มากินด้วยกันนะจ๊ะทุกค นแต่ว่าอันนี้คือจะไม่พอนะคะ เพราะว่าแม่จ๋ามีแผ่นแป้งเหลืออีกเท่านี้
จานเตรียมพร้อมเสิร์ฟกันเลยจ้า
นะไม่พอนะคะ เดี๋ยวแม่จ๋าจะต้องเอา
เดี๋ยวขอบคุณนะคะสำหรับ คลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะจ๊ะ
spring roll นะคะ ปอเปี๊ยะของที่มีขายที่ซูเปอร์มาร์เก็ตของเดนมาร์กเนาะ
แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ ในคลิปหน้านะจ๊ะ
นะคะเป็นรสชาติของเขานะคะเอามาเพิ่ม
ขอบคุณมีความสุขทุกท่านทุกคนจ้า
นะเป็น ปอเปี๊ยะเดนมาร์กกับปอเปี๊ยะไทยเดนมาร์ก
บ๊ายบายไปแล้วเด้
เราก็จะได้พอนะวันนี้เรามีแขกพันคนพอไหมเนี่ย
อ ใครอยากกินมากินกับแม่จ๋านะคะปอเปี๊ยะอร่อยอร่อยพร้อมเสิร์ฟทุกคนแล้วจ้า
ไม่รู้เผื่อไว้นะคะเผื่อเขา ไม่พอกินเนาะ